อาจารย์ทีมงานนักดนตรีลำดวนครับพี่น้อง อาจารย์โดยกำลัง
ทำการขนของ
กำลังตั้งแต่อยู่ขนของนะครับ โอ้ ขนบ่ได้เด้ กันอยู่บ้านกับที่นี่ก็คือเก่า อยู่บ้านกับเมียใส่
อยู่นี่ก็หมู่ใส่
อยู่นี่ก็หมู่ใส่ อาจารย์ดันว่าน
ครับผม
<laughs> อาจารย์ดันว่า โอ้ จะมันใส่ดีเลย กำลังมาฮอดครับพี่น้องผม ทีมงานนักดนตรีกำลังมาฮอดนะครับ พอเทิงเบิดครับพี่น้องผม มาบางส่วน
พวกอะไรนี้ พวกสปอนเซอร์ก็ได้เก็บ
อาจารย์โดดครับ กำลังเก็บอุปกรณ์
สิกลับแล้วตอนนี้บ่มีคนมา
สิกลับแล้วมีคนมาครับพี่น้อง มันมีคนมา ผู้สาวบ่มาครับนะ ผู้สาวไว้ บ่น้อยได้พี่น้อง เพื่อสิแล้วครับพี่น้อง เบิ่งบนเวทีเพื่อฮู้ว่ามันคือหยัง อาจารย์นั่นนี่ อันขนอันนี้กับขนอันนี้ เมียตัวใดเหนื่อย
คนนี้เด้อครับ
คนกับเมียนี่ไงเนาะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเวทีครับ ผมสิสัมภาษณ์พิเศษนะครับ กับทีมงานนักดนตรีเฮามื้อนี้ คือมันเป็นพาร์ท 2 เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องครับ เพื่อว่าสิพี่น้องได้ม่วนกันก็บอก คือบอกให้พี่น้องฟังนะครับ มันก็ โอ้ ครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับ เมื่อยพอสมควรครับพี่น้องผม นะครับ คือกล้าบ่ถือ เพราะว่าผมเสียเงินหมู่บ้านเนี่ย ผม โอ้ อารมณ์บ่จอยครับพี่น้อง มันบ่เงียบปานใดครับ อาจารย์ใส่หนีบ่ทัน อาจารย์นั่นเนาะ โอ้ แรงงานนี่ครับผมนี่ ซอยกัน ซอยกันครับมื้อนี้
คือจังว่าเห็นหมอลำผู้หญิงมาสิซื้อเหมาลอตเตอรี่อีหยัง 64 64 นะ
ครับผม อาจารย์โก้ครับพี่น้อง เตรียมตัวครับพี่น้อง เมื่อยเด้ เพิ่นสิมายืนเท่ๆ บนเวทีครับพี่น้องผม บ่แม่นธรรมดา เป็นพาร์ท 2 ครับ เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นมาคบกัน ผมก็สิคุยพิเศษนะครับ เป็นการส่วนตัวกับให้พี่น้องเฮาได้ผู้ติดตามนะครับ
ไปโทรที่แม่จะได้กินข้าวแล้วล่ะ
หมอไอ้นะครับ
ดีนะ นั่นวันหลังก็รำคาญเนาะ สะดวกสะดวกนะ สบายใจอยู่กันเยอะนะ
ผมก็อยู่จังซี่แหล้วครับ
อ้าว มื้อนั้นไปกับสิงโกมื้อนั้น เจ้าว่ามาว่าพระท่านเห็นว่าสั่งแบบปิดว่าซั่น อะไรว่าซั่น อ่ะ ตาย บ้านเจ้าที่มาบ่ไกลกันนี่ว่าท่านคำสำนา เอาอีหลีเด้ มันบ้าแล้ว เออ เรื่องเกินเขาว่า บ้านเจ้าที่มา
เดี๋ยวพามันไปเหรอ
จ้า ก็จะโหง
กินข้าว กินข้าว
อาจารย์ดีบ่ลูก
ครับ ครับ
เอาสอนมาให้หน่อย เอาที่บอกเอาหมู นี่อยู่
บ่มี
บ่มีไหน
จะทำจานลูกเดียว
ส่วนปลาจะใส่ ตัวเดี๋ยวอ้างน้ำ
เฮ็ดเลี้ยงเขาเลี้ยงเขา
ไปแล้ว
ยังไม่เห็น ต้องหายมันถึงกัน ต้องหายมันถึงกัน
กิน
ต้องหายอย่างก็เห็นมันหายมันกินเขา
อีกคนต้องคนเลยไม่อยู่หลาย
กินเขานี่บ่
ที่แปลกๆ มันเดี๋ยวนี้
แน่น
บ่แม่
เดี๋ยว ทำไมก่อนเนาะ ทำอาจารย์นั่น อันเขามื้อนี้กับเขามื้อคืนเนี่ยตัวได้แซ่บกว่ากัน
มื้อคืนบ่ได้กิน
ฮะ
มื้อคืนบ่ได้กิน
แน่ มันก็หมดรสชาติที่หั่น
ครับ
อันนี้แซ่บกว่าเนาะ อาจารย์โกว่า อาจารย์โกว่าไหน เขามื้อนี้เขามื้อคืนตัวได้แซ่บ
แต่เรามื้อคืน
มื้อคืนแซ่บกว่าเนาะ มันบ่ได้ปรุงเนาะ อันนี้อยากเข้มบ่เลย ถามจะ อาจารย์รถ
ครับผม
เขามื้อคืนกับเขามื้อนี้ตัวได้แซ่บ
ก็ป้อนกัน
หึ
ป้อนกัน
ห่วย เขามาซื้อเป็นซั่นนะ อาจารย์นิด บ้านไหนอาจารย์นิด
มื้อคืนบ่มีข้าวปุ้นเด้มื้อคืน
มื้อคืนบ่ได้เข้าคือว่า รถปลา
มันครับ ครับ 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 ไตปลา ลองถามความรู้สึกของทีมงานนักดนตรี ลำดวนการดนตรีก่อนสินะครับ ว่าเพิ่นว่าเขาจังซี่ เขายามเช้าๆ นี่ครับ กับเขายามมื้อแลง สรุปแล้วนี่ หลายหัวใจนี่ อาจารย์นั่นจะได้เกาะ บอกให้ฟังไหมเกาะ อิหยังเกาะอาจารย์นั่นนั่นเกาะ แซ่บกวนบ่ มื้อคืนแซ่บกวนบ่ อธิบาย ตอบมาเป็นลูกผู้ชายเบิ่ง
มื้อคืนบ่ได้กิน
มื้อคืนก่อนนี่เด้
จ้างเขาเขียนให้เลยเด้ ไปหย่อนพอดีเพิ่น แต่ว่ามันใครกันเลย 6-7 พันนี่เนาะ